ตายโกดีโรเจอร์
สวย
ยอดสวย ลุย
แต่อยากอยากอยากได้ซาโบว่ะไม่ได้อยากได้ตัวนี้ ผมยิงนะ
อ่าอ่าอ่า
ซาโบตาย
สวย
โกดีโรเจอร์ตาย
สวยหลังบ้านเนี่ย
ชิดเดิมไอโกมันไอโกดีโรเจอร์อยู่อยู่ใกล้ๆเดิมเลยเฮีย
มันกลับมาเอาปืนไง
เออตายไปสัตว์